ท่านยังอยู่ในโลกแห่งนิทานโลกแห่งความเป็นจริงมันมีหนี้สินมันมีดอกเบี้ยมันมีไฟแนนซ์มันมีค่าเช่าบ้านค่าผ่อนรถค่าธกส.อยู่ยังไงท่านคิดแบบนี้นะครับปรับทัศนคติของตัวเองด้วย สวัสดีครับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าโดยลุงศักดิ์ เฮ้ย พักนี้ไม่รู้เป็นไรปัญหาสังคมมากมายเหลือเกินนะครับวันนี้ลุงจะมาเล่าถึงเรื่อง แม่ค้าออนไลน์พิมพ์นิยม กับ ไก่2ตัว ทำไมถึงต้องเป็นแม่ค้าออนไลน์ นะครับเพราะว่าสังคมทุกวันนี้นะครับการจับจ่ายใช้สอยเนี่ย จะมุ่งเข้ามาสู่ออนไลน์มากขึ้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นออนไลน์จึงเป็นกระแสหนึ่งในสังคมที่จะเชื่อมโยงทุกๆคนเข้าถึงกันแล้วก็เข้าใจตรงกันได้ในหลายๆเรื่อง พอมาถึงตรงนี้ก็เลยมองเห็นว่าแม่ค้าออนไลน์พิมพ์นิยม จะมีวิสัยทัศน์ยังไงมีวิธีแก้ปัญหายังไงให้กับองค์กรของตัวเองแล้วก็การช่วยเหลือสังคมในมุมมองต่างๆครับเอาละแม่ค้าออนไลน์ทุกๆคนพ่อค้าออนไลน์ทุกๆคนที่เป็นพิมพ์นิยมของสังคมแล้วก็ของครอบครัวของ ทุกๆสิ่งในสังคมที่เชื่อมโยงกันเขาเจอปัญหาอะไรเขาก็จะแก้ปัญหาเขาสามารถแก้ปัญหาให้ลุล่วงไปได้ นะครับปัญหาต่างๆที่ถาโถมเข้ามาจากวิถีชีวิตแบบใหม่นะครับทำให้ ประชาชนทั่วๆไปสามารถที่จะเข้าถึง ทุกๆสิ่งในทางออนไลน์ได้นี่แหละแม่ค้าออนไลน์พ่อค้าออนไลน์ทุกๆคนเขาถึงเข้าใจสภาพของปัญหาที่เกิดขึ้นแต่พอมาโยงถึงผู้นำ ลุงคนหนึ่ง เขามีวิสัยทัศน์ที่แปลกมากนะครับเรื่องไก่2ตัวเดี๋ยวไก่2ตัวเอาไว้ทีหลังจะบอกว่าเขาอ่ะมีวิธีคิดแบบนี้มาตลอดเริ่มเลยนะตอนที่ยางราคาตกต่ำเขาบอกว่าให้ไปขายที่ดาวอังคารอันเนี้ยเป็นวิธีคิดที่แบบ พูดเล่นหรือยังไงก็แล้วแต่ว่าสังคมอ่ะมันต้องมีทางออกให้กับสังคมไม่ใช่แบบทุบกำปั้นทุบดินแบบนี้พออาหารทะเลแพงว่าไงก็ไปกินของที่ถูกกว่าเฮ้ยไม่ใช่เขาจะบอกให้แก้ปัญหาว่าขั้นตอนการจัดส่งจัดซื้อยังไงมาทำไมถึงแพงเปล่าเลยให้ไปซื้อที่ถูกกว่าใครมีเงินก็ซื้อใครไม่มีเงินต้องไปทำงานหนักๆเพื่อจะมาซื้ออาหารทะเลที่ราคาแพงมันไม่ใช่อย่างนั้นเอ้ายังไม่พอพอข้าวราคาตกก็แนะนำให้ไปขายหมามุ้ย เอ้าพอน้ำท่วมให้ประชาชนเลี้ยงปลาอะไรวะ อย่างนี้ทุกคนแม่งต้องไปเลี้ยงปลากันหมดแล้วไม่ใช่พอผักชีแพงก็ให้ทหารปลูกผักชีแล้วกว่าผักชีมันจะโตแม่งราคาผักชีตกต่ำตกลงแก้ปัญหาได้ไหมทุกอย่างที่ท่านแนะนำมาไม่ได้สักอย่างเอาพอ ใกล้ๆหลังสุดพอน้ำมันราคาแพงบอกว่าให้ไอ้พวกขนส่งเขาจะประท้วงบอกให้รถทหารไปช่วยขนของ เฮ้ยมันก็ไม่ใช่อีกอะทหารเอาไปขนของล่าสุดไก่2ตัวท่านคิดได้ยังไงท่านยังอยู่ในโลกแห่งนิทานเพราะว่าความจริงเนี่ยชีวิตประชาชนไก่2ตัวให้เลี้ยงไก่2ตัวไม่ต้องไปซื้อผักคอยรอไก่ไข่ไก่กว่าไก่มันจะโตกว่าไข่จะออกกว่าไข่จะฟักเป็นตัวอันนั้นมันอยู่ในนิทานโลกแห่งความเป็นจริงมันมีหนี้สินมันมีดอกเบี้ยมันมีไฟแนนซ์มันมีค่าเช่าบ้านค่าผ่อนรถค่าธกสอยู่ยังไงท่านคิดแบบนี้นะครับท่านต้องปรับทัศนคติของตัวเองด้วยลุงขอบอกเลยนะครับวันนี้ลุงต้องขอลาไปก่อนนะครับดุเดือดไปนิดนึงแต่ว่าออกจากหัวใจของประชาชนคนหนึ่งครับ